เบลว่าจะแจก
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนจังจะมา เล่นVR Chat นะคะ ซึ่งวันนี้เนจัง มี เนจังไปเจอพี่บลูมาแล้วแบบ
ติดโหดหมดคลิป
พี่บลูน่ารักมากเลยอะทุกคนคือแบบน่ารักเกินห้ามใจ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวอยู่ค่ะ คือแบบยากมาก
เก็บก่อนเก็บ
ก็มาดูกันสิว่าเนจังจะทนความน่ารักของพี่บลูได้หรือไม่
ก่อนเดี๋ยวเขา
ก็ไปชมกันเลยค่ะ
รู้ว่าของกำนันคืออะไร
บ่ายเฮ้ยมันจะไม่พูดแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณข้างๆคุณนะทำให้คุณพูดนะ อืม
นี่ก็คือพี่บลู
มีคนข้างรักน้องเนี่ย
คนข้างรักคนข้างรัก
แล้ว เมื่อวานข้างนอนเป็นเสียงไปเงี้ยตื่นมาเสียงแหบเลย
เสียงจะเป็นผู้ชายแต่ก็ยังน่ารักอยู่ดีอะ
ยูทูบเบอร์เหรอ
จำผมไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม
เอาด้วย
มองหน้าทุกทีนี่คือแบบอืม
อ๋อ
คุณจำคนที่อวตารแน่นอนเลย
นี้ ตอนนี้ตำนาน
กิจกรรม <laughs> เกิน โอ้ยเกิน
คอก คอกไปอีกแล้ว
อะไรนะ เดี๋ยวปั๊มหัวใจเอา ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
เห็นหน้านี้แล้วเหมือนโดนบังคับเต้น
เจอยูทูบเบอร์เข้าแล้วก่อน เย่
เฮ้ย
ขอเรียกพยาบาลกับคุณโดบีแป๊บนึง
นู่นน่ะที่นั่น
ใจหมดเกินเบอร์ ของคุณอะ อวตารคุณอะ ผลลองเพื่อเกินเบอร์เลย เฮ้ยแต่มันก็ไล่สีอยู่นะ ก็ไล่อยู่อวตารทำเองเหรอครับ
แต่ละ
เจอกันเจอกัน เจอกันนะ
โอเคครับ อ๋ออ่านว่าหมิวเหรอ อ๋ออ่านไม่อ่านถูกแล้ว
ไม่มีดีกว่า
ต้องมีคนตายแล้ววันเนี้ย
เอาว่า
ต้องมีโทรหาปอเต็งตึงแล้ววันเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวไปอ้วกแล้ว
หามั่วหมดเลย
เกินเกิน
เปลี่ยนหน้าก่อนขอเปลี่ยนหน้าก่อน
ไปละ
ต้องมีปอเต็งตึงอะ
ดูหน้าเนี่ย ดูหน้าซะก่อน
จริง
พาบาเล่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนหัว เห็นแล้วมึนหัวแทน
มีใครอยากเอาแป้งมากวนนะ
โอ้โห
มีใครอยากนวดแป้ง
ใส่แป้งลงไปใส่วัตถุดิบแบบนั้นนะ
ทำไมมันทะลุอ่ะ
หลังจากนั้นเนโกะจังก็เป็นลมแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปอีกเลย
ผมเห็นท่าเต้นคุณด้วยแต่ไม่ได้ยินเสียงเพลงเฉย